การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร
วิทยาลัยการอาชีพเวียงสะ สถานศึกษารางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2549 2552 และ 2558 วิทยาลัยการอาชีพเวียงสะ ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ 5 ตำบลบ้านซ่อง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี บนเนื้อที่ 48 ไร่ 1 งาน 96 ตารางวา กระทรวงศึกษาธิการประกาศจัดตั้งวิทยาลัยการอาชีพเวียงสะ ให้เป็นสถานศึกษา สังกัดกรมอาชีวศึกษาเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2540 ปรัชญาวิทยาลัยการอาชีพเวียงสะ ทักษะเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม นำอาชีวศึกษา พัฒนาท้องถิ่น วิสัยทัศน์วิทยาลัยการอาชีพเวียงสะ วิทยาลัยการอาชีพเวียงสะ เป็นองค์กรที่มุ่งผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สอดคล้องกับเป้าหมายการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์วิทยาลัยการอาชีพเวียงสะ ทักษะเด่น นวัตกรรมเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม
ปัจจุบันวิทยาลัยการอาชีพเวียงสะบริหารงานโดย ดร.ปณชัย เพชรปาน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพเวียงสะ นายมนตรี ปรีชา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายจักรินทร์ โกลกะ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และนายวีรศักดิ์ ทองชัย รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ
วิทยาลัยการอาชีพเวียงสะ จัดการเรียนการสอนดังนี้ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมประกอบด้วย 1. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาช่างยนต์ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล 2. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาไฟฟ้า 3. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ 4. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาช่างก่อสร้าง ประเภทวิชาพาณิชยกรรม และประเภทวิชาบริหารธุรกิจ ประกอบด้วย 1. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาการบัญชี และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาการบัญชี 2. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาการตลาด และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาการตลาด 3. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล
วิทยาลัยการอาชีพเวียงสะ ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง 2560
ข้าพเจ้านายปณชัยเพชรปาน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพเวียงสะ ผู้เป็นต้นแบบ ของเกี่ยวกับ เรื่องการสร้างอุปนิสัย พอเพียงและทักษะการใช้ชีวิต แนวคิด ทุกครั้งที่มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนสังคม ส่วนใหญ่จะชื่นชม สถานศึกษา เกี่ยวกับการพัฒนาผู้เรียน ผู้ใช้บริการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้นำมาใช้ในการบริหาร และมีความสำคัญในเรื่องนี้อย่างจริงจัง ตลอดส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน การรับรู้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของนักเรียน ซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันประกอบด้วยความปรับความพอประมาณ ความมีเหตุผล ความมีภูมิคุ้มกัน และจะต้องมีความรู้คู่คุณธรรม
กับผมนายมนตรีปรีชา รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพเวียงสะฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาและฝ่ายบริหารทรัพยากร ในสภาพยุคปัจจุบันซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านวัตถุและเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วทำให้การดำเนินชีวิตในปัจจุบันต้องอาศัยความยากลำบาก และต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดี ด้วยวิทยาลัยการอาชีพเวียงสะจัดการศึกษาเพื่อที่จะผลิตและพัฒนากำลังคนด้านอาชีวศึกษาให้สอดคล้องกับความเจริญทางด้านเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบัน
ครับผมสวัสดีครับผมรังสิตพิรมคณะกรรมการสถานศึกษาวิทยาลัยการอาชีพเวียงสะ และตัวแทนปราชญ์ชุมชนและผู้นำท้องถิ่นในเขต โรงวิทยาลัยการอาชีพเวียงสะนะครับผม สำหรับตัวผมกับวิทยาลัยการอาชีพเวียงสะ มีการนำองค์ความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเข้ามาใช้ควบคู่กับการเรียนรู้วิทยาการสมัยใหม่ของ ทางนักเรียนนักศึกษาเพื่อเอามาเรียนรู้ควบคู่กันเข้าไปนะครับผม
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางสาววนิดา รัฐนิยม ข้าพเจ้าได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการกับการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความสามารถในการปรับตัวเข้าสู่สังคม และพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้การเรียนรู้ของผู้เรียน มีความรู้คู่คุณธรรม มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน มีความ พอเพียงในการดำเนินชีวิต และสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง เป็นคนดีอยู่ร่วมกันกับสังคม
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวสุชัญญาแสงอุไร ข้าพเจ้าได้นำความรู้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนนักศึกษา โดยสอดแทรกความรู้ให้นักเรียนนักศึกษารู้จักความพอประมาณ คือความพอดี ไม่มากไม่น้อยเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น มีเหตุผลคือการตัดสินใจจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล และคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นอย่างรอบคอบ และการมีภูมิคุ้มกันในตนเอง คือการเตรียมความพร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในด้านต่างๆ ในอนาคต
สวัสดีครับ ผมนายธีวกร เอียดเจริญ ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้เข้าร่วมฐานการเรียนรู้ ฐานต่างๆ เช่น ฐานเพาะเห็ด ฐานการปลูกข้าว ฐานเลี้ยงหมู ฐานการเลี้ยงปลา ทำให้ผมมีความรู้ความเข้าใจ ความมีเหตุผล เกิดความพอเพียงในการดำรงชีวิต และผมได้นำความรู้จากฐานการเรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ขอบคุณครับ
วิทยาลัยการอาชีพเวียงสะ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดทำฐานการเรียนรู้ต่างๆ ได้แก่ 1. ฐานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา เป็นฐานการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้พระบรมราโชวาท พระราชดำรัส โครงการในพระราชดำริ 2. แหล่งการเรียนรู้ศูนย์ Fix It Center มาประยุกต์สู่การปฏิบัติ วิธีการบำรุงรักษาเครื่องจักรกลเล็ก และเครื่องใช้ไฟฟ้า นักเรียนนักศึกษาสามารถนำความรู้ไปถ่ายทอด ต่อยอด และลดรายจ่ายในครอบครัวได้ 3. แหล่งการเรียนรู้แผนกคอมพิวเตอร์ ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ การใช้โปรแกรม PowerPoint Word และ Excel 4. แหล่งการเรียนรู้แผนกการบัญชี ส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนนักศึกษา ในการใช้โปรแกรมสำเร็จรูป Smart Bit ใช้ในงานบัญชี 5. แหล่งการเรียนรู้แผนกช่างไฟฟ้ากำลัง เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริม และสนับสนุนนักเรียนนักศึกษา ในการประกอบอาชีพ โดยการผ่านฐานของช่างไฟฟ้ากำลัง 6. แหล่งการเรียนรู้แผนกช่างยนต์ เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริม และสนับสนุนนักเรียนนักศึกษา ในการแสวงหาความรู้ โดยแผนกช่างยนต์ 7. แหล่งการเรียนรู้แผนกช่างก่อสร้าง สนับสนุนให้นักเรียนในการแสวงหาความรู้ การประกอบอาชีพ โดยผ่านฐานของช่างก่อสร้าง แหล่งการเรียนรู้ธนาคารโรงเรียน
สวัสดีค่ะ นี่คือธนาคารของทางวิทยาลัยการอาชีพเวียงสาค่ะ วันนี้ขอนำทุกท่านมาพบกับการดำเนินงานโครงการธนาคารโรงเรียนที่ส่งเสริมความมีวินัยทางการเงิน และส่งเสริมทักษะการออมที่ถูกต้องเหมาะสม รวมถึงการสร้างผู้นำที่เสียสละมีระเบียบวินัย มีความซื่อสัตย์มาเป็นเจ้าหน้าที่ในการบริหารโครงการ เพื่อให้บริการแก่สมาชิกทุกคนค่ะ
9. แหล่งการเรียนรู้การตลาด ฐานสหการวิทยาลัย ส่งเสริมการเรียนรู้ มาประยุกต์สู่การปฏิบัติงานได้จริง สร้างอาชีพ รู้จักวิเคราะห์การทำงาน 10. แหล่งเรียนรู้นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ สิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ แหล่งเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษา ในการทำโครงงาน การนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และ 11 แหล่งการเรียนรู้ชีววิถี ฐาน EM ฐานการเลี้ยงไก่ ฐานการเลี้ยงหมู ฐานการปลูกพืชผักสวนครัว ฐานการเลี้ยงปลา และฐานนวัตกรรม นอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้ภายนอกวิทยาลัย ร่วมทำกิจกรรม ได้แก่ 1. บ้านสวนนาตาวัด 2. 1 ตำบล 1 ทฤษฎีใหม่ หมู่ที่ 1 บ้านเขานิพันธ์ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี 3. เมืองคุณภาพชีวิตของผู้มีรายได้น้อย ในชุมชนเมืองเวียงสะ หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านซ่อง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี และ 4. วิสาหกิจชุมชนอยู่ดีมีสุข หมู่ที่ 17 บ้านเหนือคลอง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งทั้ง 4 แหล่งการเรียนรู้ภายนอกเป็นการจัดทำฐานการเรียนรู้ ตามหลักของศาสตร์พระราชา สอดคล้องกับสาระทักษะการดำเนินชีวิต และสอดคล้องกับสาระกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน